บ้านนะ บอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 244 ค่ะจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด 10 ชุดด้วยกันใน 1 ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 6 ต้นนะคะจัดให้ในราคาที่315 บาทจัดส่งฟรีราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะคะโดยคลิปนี้นะคะเราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคมนะคะแอมจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพรุ่งนี้นั่นคือวันจันทร์ที่ 29 มกราคมนั่นเองค่ะเราจะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะ สำหรับช่องทางติดต่อนะคะในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะ บอนสีค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมนะคะชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะเดี๋ยวแอมจะพาลูกค้านะคะไปรับชมไม้สวยๆทั้ง10ชุดใน EP ที่244 นี้ก็เลยค่ะ สำหรับหน้าไม้ในชุดที่1นะคะจัดอะไรให้บ้างนะคะแนะนำก่อนเลยนะคะต้นแรกค่ะไม้ด่างนะต้นนี้ด่างสวยนะคะด่างสวยมากๆค่ะนะคะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ17 เซนค่ะย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้แล้วเนาะแล้วก็ไม้ป้ายต้นนี้นะคะชายชนค่ะป้ายแดงๆให้1กระถางนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ 13-14 เซนนะคะป้ายแดงสวยทุกใบเลยนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแล้วก็ไม้ด่างนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่ารักเอยนะคะรักเอยขึ้นด่างเหลืองมาสวยแล้วนะคะจัดให้1กระถางค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนนะคะแล้วก็ไม้ทั่วไปนะคะต้นแรกนะคะต้นนี้นะ มีชื่อว่าพรทิพย์นะคะน้องเป็นไม้ใบหนานะคะสวยมากค่ะต้นนี้แข็งแรงนะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะหลวงพ่อพูนนะคะเป็นบอนใบหอกนะคะกัดสีชมพูสวยค่ะต้นนี้นะเขาจะค่อยๆไล่โทนสีขึ้นมานะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะได้หลวงพ่อพูนไปแล้วนะคะต้นนี้นะหลวงปู่แหวนนะคะน้องเป็นบอนกาบโทนสีชมพูกระดูกน้ำตาลนะคะสวยค่ะต้นนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่1จ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่2นะคะชุดที่2ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะไม้ป้ายต้นแรกนะคะรัศมีเงินนะคะ1กระถางป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วนะคะมาต่อกันที่ต้นที่2นะคะจะเป็นพระนางมณีวาสนาแบบฟอร์มก่อนะคะ1กระถางได้ไป2ต้นนะคะพระนางมณีวาสนาค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมณีล้อมเพชรค่ะ1กระถางนะคะติดด่างนะคะต้นนี้ติดด่างไปด้วยนะคะแล้วก็ต้นที่3นะคะไม้โชเม็ดนะคะมีชื่อว่าสีเมืองอินต้นนี้โตไปสวยนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ หน้าชมพูหวานๆโทนเข้มๆนะคะ ให้1กระถางค่ะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้นะคะ สวยมากโตไปกับสีชมพูนะคะ มีชื่อว่าไก่แก้วมาลายทองนะคะ ให้ไป1กระถางค่ะ ชุดนี้นะคะ ความสูงจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12 เซนขึ้นนะคะ ไซส์นี้สามารถนะคะย้ายขึ้นกระถาง 6 นิ้วหรือ 8 นิ้วได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้สวยๆในชุดที่ 2 ค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่ 3 นะคะ ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างต้นแรกนะคะ หยิบให้ดูเลยเนาะป้ายแดงสวยนะคะ มีชื่อว่าทรัพย์เจริญค่ะ 1 กระถางนะคะ ต้นที่ 2 นะคะ ป้ายสวยมากๆค่ะนะคะ9ทับค่ะ 1 กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ 18 เซนนะคะ ป้ายสวยมากค่ะ9ทับต้นนี้นะคะ แล้วก็ไม้ฟอร์มกอนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าทรัพย์พูนผลนะคะทรัพย์พูนผลน้องเป็นไม้ ทรงใบไทยมีความด่างชมพูด่างแดงนะคะ ตัวนี้สวยแข็งแรงนะคะ อีกทั้งเป็นไม้ฟอร์มกอด้วยนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะทำฟอร์มกอสวยๆหน้าบ้านกันได้เลยนะคะ แล้วก็ใบกลมนะคะต้นนี้นะเจ้าปอแก้วนะคะ ขึ้นมาโตขึ้นไปนะคะ เขาจะขึ้นด่างนะ ด่างชมพูค่ะต้นนี้สวยมากๆค่ะ ทรงใบกลมนะคะ แล้วก็ต้นนี้ไม้โชเม็ดนะคะ เมืองใหม่1กระถางค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้เป็นลูกไม้กาบกัดสีแดงนะคะต้นนี้เป็นไม้กาบกัดสีแดงให้ดูแบบว่ากาบเขาสินะคะ กาบสวยนะคะต้นนี้นะกัดสีแดงค่ะ กระดูกเขียวนะ สวยนะคะ แต่ต้องรอนะคะ รอเวลานิดนึงนะคะ เขาถึงจะค่อยๆกัดสีขึ้นมานะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่3ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่4นะคะ จะได้อะไรไปบ้างนะคะ แนะนำต้นนี้เลยนะคะ มีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะ ติดป้ายไปด้วยนะคะ น้องจะเป็นไม้ป้ายเหลืองนะคะต้นนี้นะ สวยนะคะ สีเลิกงามให้ไป1กระถางค่ะนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ น้องเป็นไม้ด่างป้ายที่สวยเช่นกันค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ฟอร์มก่อนะคะ ชายชนค่ะ1กระถางได้ไป2ต้นนะคะ สามารถย้ายขึ้นกระถาง8นิ้วได้แล้วนะคะแล้วก็ต้นที่4นะคะ วาสุกรีค่ะ วาสุกรี1กระถางนะคะ แล้วก็ต้นที่5นะคะ หลวงพ่อเจริญนะคะ1กระถางโตไปนะคะ ใบยาวนะคะ จะกัดสีออกดำเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ หลวงพ่อเจริญนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเสวกโลหิตนะคะ น้องเป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบนะ เขาจะกัดแดงแล้วก็มีความนะคะ เปลือกเขียวตรงช่วงหูใบด้วยนะคะ ให้ไปอีก1กระถางค่ะ ฝากนะคะหน้าไม้สวยๆในชุดที่4ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่5นะคะ ชุดที่5ที่จัดให้นะคะ ต้นแรกค่ะทรัพย์เจริญความสูงอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะ หลอดไม้คือป้ายแดงสวยมากๆค่ะ ต้นนี้แข็งแรงนะคะ ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วค่ะ ต้นที่2นะคะ ไม้ป้ายนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่านางรากสดทีวีนะคะ ป้ายดีด้วยนะคะ ใบยาวนะคะ ทรงสวยค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ22เซนแล้วนะคะ ป้ายดีค่ะน่าเก็บนะคะ ชุดนี้นะ ต้นที่3นะคะ ไม้ป้ายที่แอมจัดให้นะคะ องค์หญิงทอฝันค่ะ ป้ายดีทุกใบเลยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ17เซนไซส์นี้ย้ายขึ้น8นิ้วได้แล้วนะคะ ป้ายสวยค่ะต้นนี้นะน่าเก็บเลยนะคะ แล้วก็ต้นที่ 4นะคะหลวงปู่แหวนค่ะให้ไป1กระถางนะคะเป็นกาบโทนสีชมพูกระดูกน้ำตาลนะคะต้นนี้อีก1ต้นแล้วกันนะคะหลวงพ่อเพชรค่ะเป็นบอนกาบทรงเตี้ยนะคะโทนสีชมพูกระดูกขาวนวลสวยค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นที่5ค่ะต้นนี้กาบเปรอะนะมีชื่อว่าเทพหลงฤดูนะคะกาบสวยค่ะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่5ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะต้นแรกที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะมณีล้อมเพชรด่างส้มนะคะ1กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ13เส้นนะคะแล้วก็ต้นที่2นะคะป้ายแดงมาสวยมากๆค่ะ9ทับนะคะ1กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ17เส้นนะคะป้ายสวยมากๆค่ะแล้วก็ต้นที่3นะคะต้นนี้ก็ป้ายเช่นกันนะคะมีชื่อว่าอสงไขยนะคะพื้นเขียวป้ายชมพูนะคะน้องติดป้ายมานะความสูงอยู่ที่ประมาณ12เส้นนะคะไซส์นี้แนะนำให้ย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วนะจ๊ะแล้วก็ต้นที่4นะคะต้นนี้ค่ะนะคะสาลิกาลิ้นทองนะคะชื่อเป็นมงคลน่าปลูกนะคะเสริมสิริมงคลให้กับบ้านค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์ค่ะมีชื่อว่านางมนโทนะคะโทนสีพัดเทลโทนสีหวานๆน่าเก็บค่ะนางมนโทไปแล้วนะคะจัดต้นนี้ให้อีกหนึ่งกระถางค่ะมีชื่อว่าพรทิพย์นะคะชื่อผู้หญิงเนาะใบหนานะคะโทนสีแดงนะคะกระดูกก็สวยนะคะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะใบหนาปักเลยนะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6ต้นนะคะในชุดที่6ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่7นะคะชุดที่7ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างแนะนำต้นนี้ก่อนเลยนะคะน้องเป็นไม้ด่างที่สวยมากนะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะมงคลปฐมเป็นไม้ใบยาวนะคะมีความด่างขาวด่างชมพูนะคะขอบใบแดงนะเก็บนะคะแล้วก็ต้นนี้นะที่เอ็มดูแล้วนะคะจะเป็นเจ้าปอแก้วนี่เลยที่แทรกไปด้วยนะคะก็แถมไปในตัวนะลูกค้าไปจับแยกเอานะคะมงคลปฐม1กระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะป้ายมาดีมากๆป้ายชัดนะคะสีกาญจนาภิเษกเจน1นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะต้นนี้เป็นไม้ป้ายนะคะเห็นไหมป้ายมาดีเลยนะคะย้ายขึ้นกระถาง6นิ้วได้แล้วนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้จากที่สวนนะคะจะมีความเปรอะนะเปรอะแดงนะคะต้นนี้เป็นไม้ใบหนานะคะลูกไม้ที่ผ่านมาจากการผ่าแล้วนะอยากจะให้ดูสีไกลๆนะคะโตไปนะคะเขาจะยิ่งขึ้นลายชัดเจนมากขึ้นนะคะเปรอะสวยมากค่ะลูกไม้เปรอะนะแล้วก็ต้นนี้นะคะเขาจะเป็นไม้ด่างนะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะเป็นไม้ด่างนะเขาจะค่อยๆขึ้นลายด่างมานะคะต้นนี้เห็นไหม ใบใหม่ค่ะขึ้นลายด่างมาแล้วนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ16เซนนะคะฟอร์มสวยใบดกนะคะสุริยะทรงกรด1กระถางค่ะแล้วก็ตับเดือนนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเดือนกรกฎาคมนะคะจัดให้อีก1รายการนะคะต้นนี้นะสวยเช่นกันค่ะเป็นไม้ใบหนานะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะโทนหวานไม้คอมแพคค่ะต้นนี้มีชื่อว่าเพลินนารานะคะจัดไปให้1กระถางค่ะความฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง6รายการในชุดที่7จ้ามาต่อกันที่ชุดที่8นะคะจัดอะไรให้บ้างไม้ด่างต้นแรกนะคะด่างมาครบทุกสีเลยนะคะ ต้นนี้นะมีชื่อว่าเศรษฐีเรือทองนะคะ แตกหน่อไวมากๆค่ะต้นนี้นะด่างสวยอีกต่างหากนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณนะคะ15 เซนนะคะด่างสวยค่ะเศรษฐีเรือทองนะคะ แล้วก็ต้นที่2นะคะ นารีบุรพานะคะปลายชมพูสวยๆนะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ14 เซนนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ด่างเหลืองมาเลยค่ะต้นนี้มีชื่อว่ามนมายานะคะต้นนี้นะมาครบทุกสีนะคะต้นนี้นะเขาจะเป็นไม้ด่างลึกนะคะนี่เลยนะ สวยค่ะต้นนี้นะคะ อยากจะให้เก็บเลยนะคะ ชุดนี้นะ แล้วก็ไม้ฟอร์มกอนะคะต้นนี้นะจะเล็กหน่อยนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 12-13 เซนนะคะ ได้อะไรไปบ้างนะคะ โพแก้วค่ะต้นนี้นะโพแก้ว1กระหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ จัดให้แบบฟอร์มกอนะคะ ลูกค้ารับไปย้ายขึ้นกระถางนะคะ6 นิ้วได้เลยนะคะทำฟอร์มก่อสวยๆได้เลยนะ โชว์ทั้งสีพื้นแดง แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นไม้โชว์สีพื้นแล้วก็เม็ดด้วยนะ โตไปสวยมากๆค่ะ แล้วก็ไม้เหลืองนะคะ โทนเหลืองโชว์เม็ดนะคะ ต้นนี้นะเงินทองนาค1กระถางค่ะ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้เป็นไม้โทนเข้มโชว์กระดูกนะคะ มีชื่อว่าธิดาสวรรค์ค่ะธิดาสวรรค์นะคะ เสน่ห์ของเขาคือโทนเข้มกระดูกสวย แล้วก็ปลายใบแหลมนะคะ สวยน่าเก็บค่ะ ฝากนะคะ หน้าไม้สุดคุ้มในชุดที่8ไว้ด้วยจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะ หน้าไม้ในชุดที่9ค่ะ ชุดแรกนะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายค่ะนะคะ ไม้ฟอร์มกอนี้ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างนะคะ9ทับค่ะ1ต้น แล้วก็ต้นนี้นะคะ แบบว่านะคะเศรษฐีพันล้านลายสวยมากๆนะคะ ลายด่างแบบหินอ่อนเลยนะคะ สวยนะต้นนี้นะคะ เศรษฐีพันล้านกับ9ทับเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ต้นที่2ค่ะทรัพย์เจริญป้ายแดงนะคะ สวยมากความสูงอยู่ที่ประมาณ12 เส้นนะคะต้นนี้นะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะนะคะ มีชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะต้นนี้จะเป็นด่างกระจายนะคะ ติดเชื้อด่างต้องให้ดูใกล้ๆค่ะ เพราะว่าไม้ประเภทนี้เขาจะด่างลึกนะคะต้นนี้นะ ติดเชื้อด่างสวยมากๆค่ะ โทนนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะ ย้ายขึ้นกระถาง6 นิ้วก่อนนะคะ มาต่อกันที่ไม้ทั่วไปกันบ้างนะคะ ต้นแรกค่ะ พันดาวค่ะขึ้นเม็ดแดงมาแล้วนะ1กระถางความสูงอยู่ที่ประมาณ13 เส้นนะคะ ต้นที่2ค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าหนุมานคลองเมืองนะคะหนุมานคลองเมืองนะ จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ให้ไป1กระถางเลยนะคะ ต้นแข็งแรงค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าไกรทองค่ะนะคะ โทนสีขาวนะคะไอ้โทนสีแดงนะคะ พื้นใบเขาจะออกแดงกระดูกขาว แล้วก็จะมีเม็ดขาวด้วยนะคะต้นนี้นะไกรทองค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เป็นไม้เก่าทรงใบยาวที่น่าเก็บนะคะ ชุดนี้จะได้ความหลากหลายไปเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้สุดคุ้มในชุดที่9จ้า มาต่อกันที่ชุดที่10นะคะ ชุดที่10ลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง แนะนำต้นแรกก่อนเลยนะคะ ไม้ด่างสวยมากๆค่ะ ขึ้นลายสวยเลยนะ ยอดมงกุฎนะคะ ให้1กระถางค่ะนะคะ ด่างดีด่างสวยทุกโทนสีเลยนะคะต้นนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ18 เซนนะคะ กระถางที่2นะคะต้นนี้มีชื่อว่าเพลินนารานะคะ น้องเป็นไม้ ใบดกนะคะตัวนี้นะไม้ใบดกน่าเก็บนะคะทรงแบบว่ามีแอบติดด่างมาด้วยนะคะโทนสีหวานๆนะเพลินนารา1กระถางค่ะแล้วก็นำเสนอต้นนี้มากๆค่ะเป็นลูกไม้นะคะด่างสวยเลยนะคะลูกไม้ด่างนะคะ1กระถางค่ะนะคะแล้วก็นะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะเป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้นะคะลูกไม้เปรอะนะโทนสีเขาจะออกเขียวชมพูนะคะแล้วก็แดงค่ะโตไปสวยนะคะน่าเก็บค่ะยิ่งโตยิ่งโทนสีเข้มนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะกาบสวยค่ะมีชื่อว่าหลักชัยจัดให้1รายการเลยนะ1กระถางนะเห็นไหมขึ้นลายด่างมาสวยมากๆค่ะหลักชัยนะคะแล้วก็ต้นสุดท้ายนะคะมีชื่อว่าพรพะล่วงค่ะเป็นบอนใบดกโทนสีเข้มเม็ดสีชมพูเรือนแสงนะฟอร์มใบดกมากค่ะใบเบี้ยยังไม่ทิ้งเลยนะคะต้นนี้นะพรพะล่วงค่ะ1กระถางนะคะน่าเก็บมากๆค่ะชุดนี้ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะทั้ง6รายการในชุดที่10จ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่244นะคะจัดเป็นโปรไม้ชุดมีทั้งหมด10ชุดใน1ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด6ต้นจัดให้ในราคาที่315 บาทจัดส่งฟรีนะคะราคานี้ได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะสะดวกชำระเงินแบบไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะวันจันทร์ที่ 29 มกราคมนะคะเราจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS นะคะเน้นย้ำอีกรอบค่ะช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0 8 3 0 5 4 1 8 7 5 บ้านนะบอนสีค่ะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนเพื่อสั่งซื้อบอนสีและขอดูรูปต้นไม้เพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะคะอีกเช่นเดิมค่ะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะมีงานรออยู่เยอะมากๆค่ะหากแอมตอบกลับช้าต้องขออภัยด้วยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่แอมเร่งทำงานแล้วก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์ติดตัวนะคะถ้าตอบกลับช้าต้องขอโทษด้วยนะคะ สำหรับท้ายคลิปนี้ค่ะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ้านนะบอนสีสวัสดีจ้า